ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ก็ใกล้แล้วเนอะที่ตู้ใหม่จะมา เพราะงั้นเรามาเตรียมความพร้อมกันดีกว่า ในครั้งนี้มาช้าไปหน่อยเพราะว่าไปทำธุระที่ตัวโรงพยาบาลมา และครั้งนี้ก็จะเป็นของเรโจต้นขาสุดแซ่บของซานแท้จริง มาพูดถึงตัวเรโจกันดีกว่า เรโจจะมี skill ที่น่าสนใจตามนี้ก็คือมี skill อี เอ็กซ์ ที่ใช้ cost สาม สร้างความเสียหายสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งตัว จากนั้นจะให้สถานะเพิ่มประสิทธิภาพของหนาวสั่นและพิษเป็นระยะเวลา สิบห้า นาที โดยกรณีที่เป็นหนาวสั่น delay ระหว่างจังหวะนั้นมันจะลดลงสูงสุด สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีที่เป็นพิษจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สอง วินาทีสูงสุดพิษ มี normal skill ที่ทำงานทุกๆ สามสิบ วินาที โดยจะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรโจ ยี่สิบ วิ skill ติดตัวที่เพิ่มพลังโจมตีสูงสุด ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ หากปลดปืนก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีกสูงสุด แปดร้อยแปดสิบห้า หน่วย ในส่วน sub skill เมื่อใช้ skill อี เอ็กซ์ จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูคอร์สสูงสุด หนึ่งพันหกสิบเอ็ด หน่วยเป็นระยะเวลา ห้า วินาที รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรโจนั้นต้องบอกว่าที่เราต้องดูมีหลายอย่างเลยทีเดียว อย่างแรกเลยก็คือ skill ที่เพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่ติดหนาวสั่นและพิษ ตรงนี้หากทีมเราไม่มีตัวที่ทำให้ติดพิษหรือหนาวสั่นแรงๆแล้ว เราจะเอาเรโจไปใช้แทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้การนำมาใช้ของเธอนะมันจะไม่ค่อยเหมือนตัว damage ครอบจักรวาลทั้งหลาย เพราะตัวเธอไม่ได้ทำ damage เองอ้อแล้วก็สำคัญสุดก็คือตัว skill เนี่ยต้องเปิดก่อนแล้วค่อยทำให้อีกฝ่ายติดสถานะหนาวสั่นหรือพิษ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น mechanic ของตัวเรโจเองหรือว่าเป็น bug กรณีที่ใช้จริงอย่าลืมตรงนี้ด้วยแหละ ในส่วน skill ที่เหลือเอาจริงๆค่อนข้างธรรมดานะ ยกเว้น sub skill คืองี้ ตัว skill normal ของเรโจเป็น skill ที่เพิ่มพลังโจมตีตามระยะเวลาเหมือน skill ของนักเรียนทั่วไปเลย แล้วก็มี skill ติดตัวก็คือเพิ่มพลังโจมตี ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย และก็ไม่ได้มีผลอะไรพิเศษแม้กระทั่งการปลดปืนด้วย ในส่วน skill ที่น่าสนใจก็เห็นจะเป็น skill sup ที่ทำงานหลังจากใช้ skill อี เอ็กซ์ ซึ่งมันจะเป็นการฟื้นฟูคอร์สอีกสูงสุด หนึ่งพันหกสิบเอ็ด หน่วย ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็น skill ใหม่หรือเปล่า ตอบเลยว่าไม่ใช่ เพราะมันมี skill ที่มี pattern นี้อยู่นานแล้วก็คือฮิฟูมิ แน่นอนว่าการเอามาใช้ร่วมกับฮิฟูมิ น้องเช หรือลุงโฮ มันทำไม่ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งในการใช้งานเท่านั้น ก็คือถ้าจะถามว่าเรโจควรหยอดไหมต้องถามก่อนว่าหยอดเอามาทำอะไรที่สำคัญก็คือคุณชอบเธอไหม เพราะถ้าชอบมันก็ตอบคำถามข้อนี้ของผมได้แล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ได้ชอบอันนี้ปัญหาเลย อย่างแรกเลยเราต้องมีตัวที่ติดหนาวหรือติดพิษที่ทำ damage DoT แรงๆก่อน ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละตัวมันไม่ฟรีเลย เท่าที่จำได้หนาวสั่นก็จะมีอาซึสะซัมเมอร์กับซาโอริซัมเมอร์ซึ่งเป็น limit ทั้งคู่เลย ส่วนหากคุณจะเอามาใช้กับพิษ อันนี้ต้องถามเลยว่าคุณเปิดมารินาคีเพาหรือยัง เพราะว่าพิษในเกมนี้เอาจริงๆตัวที่แรงที่สุดหนีไม่พ้นมารินาคีเพา ส่วนพิษจากตัวละครอื่นไม่ค่อยจะผ่านสักเท่าไหร่เลยนะ ตรงนี้คือถ้าจะเปิดรอมันก็เปิดได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้องรอตัวพิษแรงๆที่ไม่รู้อีกนานไหมถึงจะเข้ามาอีกทีนึง สรุปเลยนะ ตัวเรโจเนี่ยจะต่างจากคิสกิเยอะมาก คือถ้าเปิดน่ะคุณต้องเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการไต่หอบอสอย่างคอกมาหรือบอสอื่นๆในอนาคต แต่ด้วยความที่ว่าถ้าไม่มีตัวที่ผมได้พูดถึงอย่างอาเซซาซัมเมอร์ซาโอริซัมเมอร์หรือมารินากีเพามันก็ยังยากต่อการเล่นอยู่ดี เพราะงั้นถ้าคุณได้น้องคิสกิมาเร็วก็อาจจะผ่านเรโจเพื่อ save เพชรได้ แต่ถ้าปลายทางแล้วก็ลากๆไปเถอะนะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้ามีอีเวนท์ที่ต้องใช้เยอะขึ้น ก็อาจจะมาหาภายหลังก็ได้เนาะสำหรับคนที่เพชรน้อยตู้ไอดอลมันกำลังจะมานะครับ นิ่งๆไว้แต่เปิดคิสกิก่อนก็แล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า